สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็จะนำความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิง avc ครับรุ่น u สิบหก มาให้ได้รับชมกันสั้นๆนะครับ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ก่อนหน้านี้ก็ทำผลงานยอดเยี่ยม ชนะฮ่องกง สามต่อศูนย์ เซต และชนะคาซัคสถาน สามต่อสอง เซต ก่อนที่สาวไทยนะครับจะลงเล่นรอบ สอง กลุ่ม E เอาชนะแบบขาดลอยต่ออุซเบกิสถาน สามต่อศูนย์ เซต ที่สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสี่ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด นะครับ จนมาวันนี้ก็มาแข่งเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มปะทะทีมชาติจีนเจ้าภาพนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติจีน u สิบหก รุ่นนี้นะครับเป็นเด็กที่มีความสูงใหญ่มาก โดยเฉพาะเบอร์หนึ่ง เบอร์เก้า เบอร์สิบเอ็ด และเบอร์สิบหก ของจีนนะครับ เรียกได้ว่าสูงใหญ่ขนาดที่ว่าดีไม่ดีนะครับ สูงกว่าผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ไปมากแล้วด้วยซ้ำ และความสูงนี้ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยของความแข็งแกร่งของทีมวอลเลย์บอลในทุกยุคทุกสมัย การที่ทีมจีนสูงใหญ่เช่นนี้นะครับทำให้การตบก็สะดวก การบล็อกก็ง่ายนะครับ ส่งผลให้น้องๆทีมชาติไทยที่ตัวเล็กกว่ามาก เล่นได้อย่างยากลำบากมากครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ทีมจีนที่เล่นในบ้านตัวเองนะครับ ก็ยังเสิร์ฟดีอีกต่างหาก ทำให้ได้ลูกเสิร์ฟเอสไปเป็นกอบเป็นกำ และลูกเสิร์ฟที่ดีนั้นนะครับ ยังทำให้ทีมไทยเราเล่นบอลแรกยากด้วย ส่งผลให้เซตยาก แล้วก็จู่โจมยากตามไปด้วยครับ ทำให้วันนี้น้องๆทีมชาติไทย ได้แพ้ทีมชาติจีนไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบ ครับ การที่ทีมจีนตัวสูงใหญ่และแกร่งเช่นนี้นะครับ ทำให้แอดนึกถึงสมัยเด็กๆนะครับ ตอนที่อายุพอๆกับน้องๆ แอดได้ไปแข่งบาสเกตบอลระดับจังหวัดนะครับ และเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่สูงใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ขนาดยังไม่ทันได้แข่งด้วยซ้ำ ร่างกายของแอดก็สั่นแล้วครับ แอดก็เลยเข้าใจความรู้สึกของน้องๆ u สิบหก ทีมชาติไทยเป็นอย่างดี ว่าต้องเจอกับความกดดันขนาดไหน น้องๆเขายังเด็กมากนะครับ เพิ่งได้เจอกับโลกใบนี้แค่ไม่กี่ฤดูเท่านั้นเอง ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอให้พี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ ช่วยกันเอาใจช่วยน้องๆเหล่านี้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังต้องดูกันอีกยาวๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ระหว่างนี้แอดก็อยากให้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เฟ้นหาน้องๆที่มีรูปร่างสูงใหญ่ จับเข้ามาเข้าระบบนะครับ เพื่อผลักดันให้ติดทีมชาติ ไปฟัดกับยอดทีมระดับโลกให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าไม่หาผู้เล่นสูงใหญ่ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ อนาคตทีมชาติไทยก็จะลำบาก เหมือนกับผู้เล่นชุดใหญ่ในปัจจุบันนะครับ ที่ต้องแบกความสูงกันอีก แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ยังไงถ้าสมาคมวอลเลย์บอลได้มารับชมคลิปนี้นะครับ แอดก็ในฐานะคนไทยที่เชียร์ทีมประเทศไทยนะครับ ก็ขอกราบฝากไว้ด้วยครับ ขอหอคอยคู่สักสองคนมาเสริมทัพทีมชาติไทยก็ยังดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และสวัสดีครับ